มาแล้ว มาแล้ว มากินปลาทูเลย ปลาทูตัวใหญ่ๆ เลย นี่ เห็นไหมเนี่ย ปลาทูนี่ เห็นไหมนี่ ปลาทูตัวใหญ่ๆ เลย มา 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 ปลาทูตัวใหญ่ๆ เลย มากินปลาทูตัวใหญ่ๆ เลย มาคนละตัวเลย คนละตัวเลย ซื้อมาหกตัวนี่ หกตัวเอ้ย โอ้ ปลาทูตัวใหญ่ๆ เอ้ย <laughs> ปลาทูตัวใหญ่ๆ เอ้ย ปลาทูตัวใหญ่ๆ เอ้ย โอ้ย ดำ ไอ้ดำกลัวอะไรลูก อ่ะ ก็ดู นี่ ดำได้กินไหมเนี่ย ดำ โอ้ย ดำตาถั่วหรือเปล่าเนี่ย ตาถั่วหรือเปล่า โอ้ ดำได้กินงิ้ว มีใครยังไม่ได้กินบ้างเนี่ย ฮะ ไอ้ตัวนั้นกินยัง โอ้ เอ้า กลัวอะไรกันล่ะ โอ้ นั่น ไม่พอกันเลยบานนี้ โอ้ย เดี๋ยวจะแบ่งใส่จาน แบ่งใส่จานดีกว่าเนาะ นี่ โอ้ย ใครเอา <coughs> ไก่มาให้กินเนี่ย นะ กินแบบนี้ดีกว่า <laughs> กินแบบนี้ดีกว่าเลย อ่ะ นี่ นี่ นี่นะ แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน เออ กินลูก อ่ะ กินเลย หมาเตี้ยนี่ โอ้ หมาเตี้ย หมาเตี้ย ไอ้ตัวนั้นยังไม่ได้กินด้วยนะ มา นี่ นี่ มา หมาเตี้ยนี่ โอ้ หมาเตี้ยกินเยอะเลย หมาเตี้ยนี่ อ่ะ อ่ะ กินเลย อ่ะ นี่ กิน <laughs> เออ หมาเตี้ย <laughs> เอาปลาทูไปให้หมากิน <laughs> ว่า แมน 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 เชื่องแล้วเนี่ย นอนใกล้แล้ว รู้จักกันแล้ว ไม่กลัวแล้วเนี่ย นอนใกล้เลย นอนใกล้ <laughs> นอนสบายเลย นอนสบายเลย <laughs> มานี่มา หาป้อเร็ว มานี่ลูกมา อู้ ตกใจเลย ตกใจเลย